สี่ดอกจ้ะงามๆเนาะดอกบ่แม่นแล้วสี่ดอก
6ดอก คนหลาย
สี่ไข่เนาะเถอะเนาะ
จ้า
เดี๋ยวจุ่มบักใหญ่เลย กับบ่ใหญ่ปานใดเนาะเถอะเนาะ
วันนี้ขึ้นเขาพี่น้อง
จ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้อง ก็หลายอีดีเนาะเถอะเนาะเด้อข้างเบิ่งจ้ะ
แต่เจ้าย่างรัดเลยเนาะ
จ้ะ จ้ะพี่น้อง เอาเท่าเก็บ
เก็บจ้าเก็บ
คุณงอขวาเพิ่นพอบ่ทันพ้น มาแล้วเด้อจ้ะเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
ป้าเมื่อยย่างหอมแบงแฮกจักได้จักนาที
เดี๋ยวขึ้นหาใหม่
จักมีบ่มี
กดแชร์กด Subscribe ให้เบาต้อมออนิวชาแนลแน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหอนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุสุขคนจ้าทั้ง FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้า พี่น้องจ้าพามาป่าคลองท่อมอีกแล้วเด้อจ้าจังหวัดกระบี่อำเภอคลองท่อมเด้อจ้า พิกัด ป่าห้วยน้ำขาวเด้อจ้าพี่น้องจ้า บ่าวต้อม
สวัสดีครับเข้ามาอยู่ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลเช่นเคยพี่น้องวันนี้พิกัดเดิมพิกัดเดียวสวนป่าคลองท่อมพี่น้องอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่พี่น้อง วันนี้เราไปลุ้นนำบ่าวต้อมว่าจะหมานหรือบ่หมานหมานเห็ดอะไรบ้างเนาะสลุงเนาะ
จ้า
ไปติดตามรับชมเลยครับไป
จ้าพี่น้องเข้ามาก็เห็นเห็ดระโงกเลยเนาะจ้า
เอามา
คือดอกเดียวเนาะเนาะ
ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง ดอกละโงกสวยจ้ะ
เห็ดระโงกขาวจ้าพี่น้องเบิ่งดอกเก็บแล้ว
ยังพอได้เก็บอยู่เนาะ
จ้า นี่จ้าบ่าวต้อม บ่าวต้อมเป็นเห็นเห็ดแล้วจ้ะ อะไรเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ
เห็ดละโงกเหลือง สวยแล้ว
จ้ะ คือเห็นดอกบานเนาะมันนี่ เห็ดผึ้งแดงมันนี่คือยังบ่เห็นนะเท่าเนาะ
ยังไม่เห็นจักดอกเลยพี่น้อง
แดงขาลายยังบ่เห็นจักดอก อะ
งาม
นี่จ้าพี่น้อง เก็บทางนี้ก่อนเฮ้ยเมื่อกี้เนี่ย สวยๆจ้ะ
เห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง
น้ำปักเนี่ย
น้ำปักมือเอาแล้วนี่
ปักมือข่อยยัง
ลืมมาถุงมือมาหน้ารถ สวยๆจ้ะ
จ้าอีกดอกจ้ะเอาเถอะ
นานๆได้เห็นจากดอกแล้ว
จ้า จ้าพี่น้องเข้ามาปุ๊บก็เจอปั๊บเด้อจ้า
ได้เยอะไหมครับ อ๋อ
งามๆจ้ะ สีไข่เนาะเถอะเนาะ
จ้า
บนข้างจอดรถเลยจ้ะพี่น้อง
เข้ามาก็เอาก่อนเลย
จ้าเอา
คือมาออกหมองจอดรถคักแน่
งามๆจ้ะ
สวยๆจ้ะผมถ่ายคลิป
อยู่ใกล้ทางเลย เอาเก็บแล้ว ไปพี่น้องสีดอกจ้ะงามๆเนาะดอกบ่แม่นแล้วสีดอก
6 ดอก
เนาะเถอะเนาะ เก็บก็เถอะ
งามๆเลย
ไปเอาตัวคนมาเนี่ย
คนหลาย
แตกบึ้มๆเนาะเถอะเนาะ
จ้ะ
เก็บเลยเถอะ เอาสิบ่ทันเพิ่น
สวยๆจ้ะ
จ้ะไปเบิ่งนกยุงจ้ะ
ดอกสวยอยู่
จ้ะ เก็บแล้ว
ตัดเลยเนาะสลุงดอกสวยจ้ะ
จ้า จ้ะ
เก็บเลยดิ
เก็บเลยจ้ะเก็บเลย เข้าพอได้แล้วเถอะเว้ย
หนามเนาะ
จ้ะ
โอ้ยดอกสวยๆพี่น้องเลย
จะเอามา เบิ่ง
พี่น้องเอ้ย
เบิ่งจ้ะพี่น้องเน่าเป็นแผ่นเลย พูดนะ บ่เห็นเนาะมันยามมาแล้วเถอะเนาะ
จ้า
เก็บจ้ะ
เจ้า
เพิ่นหูจักป่าเด้
ไป
มา เก็บมาแล้ว เอามาพี่ไปเนี่ย เอาเก็บแล้วเป็นงามๆจ้ะ
อย่างนี้สิจ้ะ
เบิ่งจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้อง ก็หลายอีดีแล้วเนาะเด้อข้างมือจะนำเด้อ
นี่เหรอ
นั่นดิดอกน้อย อยู่บนมือ
นี่เหรอ
จ้ะ เอามา คนเต็มป่าเลยจ้ะพี่น้องบ่ทันเพิ่นแล้วเท่า เอาได้ปะ
เอาได้
งามๆจ้ะเอาตัวพี่น้ำเถอะเว้ย
เอาถ่ายคลิปเนาะ กระเจ้าย่างรัดเลยเนาะ
จ้า
เจ้าเลือกแต่ดอกงาม
งามคือกันหั่นละ งามจ้ะ
อือหือดึงไม่ขึ้น นี่ลูก
เอาได้ไหมเห็นอยู่
เห็นปะ
จ้า
งาม พูด
เอา
อื้อหือ ดอกใหญ่ดอกสวย พระเจ้าเลือกเอาแต่ดอกแบบนี้ เมื่อกี้นี้เขาเห็นนะ
บอกนี่ว่า งามจ้ะ จ้ะพี่น้อง พี่น้องเพิ่นหวั่นหวั่นหวั่นแล้วเนาะสาวเนาะ
ก็เจ้าบ่ได้เก็บเลยพี่น้องแบบนี้
เสียงเพิ่นฮ้องกันเนาะ
ก็เจ้าเอาแต่ดอกงามๆเลย
ดอกก็เอา เพิ่นโดนกินเนาะ
จ้ะ
หนึ่งจ้ะพี่น้องเรียงนำกันเลยจ้ะ เอ้า ผู้ดอกผู้กะ งามๆจ้ะ แม่นหมดเลยป่าแดงเนี่ย
สวยจ้ะ
เอาเก็บเท่าดอกงามๆจ้ะ มึงเงาขาเพิ่นพอ
เอาขาใหญ่ขนาดเลย
เอางามๆจ้ะ บ่ทันเพิ่นเนาะเฒ่าเพิ่นบุบบับบุบบับมาก่อน
ดอกสวยอยู่จ้ะ
จ้ะไป
งาม
ตัวใดเอาได้ก็จังเอาเนาะเฒ่า เอาเฒ่าเก็บ เห็ดผึ้งข้าวเหลืองอันนี้นะเนี่ย
เอาไหมนี่
บ่เอาไว้ทำเชื่อต่อไป
นี่ดอกนี้
นี่จ้ะ งามๆจ้ะ
สวยเลยจ้ะ
เห็ดบดินจ้ะพี่น้อง จุ่มบักใหญ่แล้วนะเฒ่าเนาะ
เพิ่งเจอเป็นหมู่แรกพี่น้อง เห็ดบดดิน หมู่เดียวพี่น้อง ดอกสวยๆเลยเนาะ
จ้ะ เจออีกจุ่มเลยจ้ะพี่น้อง เจออีกหมู่ไม่อีกจุ่มนะเฒ่าเนาะ
จ้า
โอ้ยังงามปานนี้เลยเฒ่าเถิบมา พี่ใกล้ๆพี่ เก็บเฒ่า โฮมๆเลย
สวยๆจ้ะ
สวยๆจ้ะ จ้าพี่น้อง จุ่มบักใหญ่เอาเท้าเอาตัวนี้ก่อน
นี่ก่อน
มามันนี่บานคักขนาดเนาะเท่าเนาะ
จ้า
เอาที่เอาได้ได้จ้ะพี่น้อง
ได้แค่นี้
นี่จ้ะเก็บแป๊บเดียว เต็มตะกร้าอึ้งตึ้งเลยจ้ะพี่น้อง ยานประธานเพิ่นกับปานหันเนาะเท่าเนาะเล่นบุบบับบุบบับอยู่เมื่อกี้เนี่ย
จ้า บ่ทันบ่ทันหรอกก็เดินวิ่งลัดหน้าหมดแล้ว
ไป งามๆจ้ะ นี่จ้าเอาตัวเดียวก่อนเท้า
ตัวนี้ก่อนที เอาตัวนี้
พูดเลยได้สาวลงวะ
โอ้ยบานเต็มป่า แสดงว่าไม่มีใครมาเลยป่านี้เนาะ
แมน
น้อยคนเนาะที่ขึ้นมาดูท่าแล้ว
จ้ะ
สวยๆจ้ะ
เบิ่งเห็ดเฮาก็ได้ เบิ่งจ้ะพี่น้องห่างบ้านเบิดอันนี้ งามๆจ้า เบิ่งเอาจะเก็บเห็ดผึ่งแดงมาเลยเท้า
จ้ะโอ้
โอ้จ้ะพี่น้อง
นี่จ้ะ
อีกดอก
งามๆจ้ะ
ไป
ไป
เอางามๆจ้ะ เบิ่งเสียดายนะเอาแล้วเท่าเนาะ ไข่เห็ดละโงกจ้ะพี่น้อง ฟ้าวเท่า บ่ทันพุด
งามจ้ะ
เบิ่งจ้ะพี่น้อง
โอ้ยสะออนขนาดเลย
เพิ่นเล่นฮุบเอาฮุบเอาอยู่เบิ่งไข่เห็ดละโงก เบิ่งนี่น่ะ อ่อนซอนหลาย
สุดยอด
วิลึกและ เบิ่งเฮาก็ได้เต็มตะกร้าคือกันเนาะเท่าเนาะไป
เต็มตะกร้าแล้ว
เบิ่งพุ่นจ้ะพี่น้องเพิ่นได้ตั้งหลาย บ่ฮู้จักป่าเนาะเท่าเนาะป่านี้เนาะ เนี่ย พูดเลยจ้ะพี่น้อง
อืม
แม่นแม่น จ้ะพี่น้องอันนี้
ข้างล่างแห้งหลายเนาะ
แต่ว่าสาวลุงมาเป็นครั้งแรกได้จ้ะพี่น้องป่านี่เด้อ
อยู่ว่าป่านี่
นี่จ้ะงามๆ นี่จ้ะพี่น้องเจอจุ่มบักใหญ่เลย กับผู้ใหญ่ประเด็นเนาะเท่าเนาะ
วันนี้ขึ้นเขาพี่น้อง
<laughs> เอาเท้าเก็บ
หอบเลยสองคนผัวเมีย
หอไปแฮกแล้วแต่ยังดีนะพี่เพิ่นมาให้มานำเนาะเท่าเนาะ
จ้ะ ของบรู้จากป่ามันไหน
บ่รู้จักป่าเด้อจ้ะพี่น้องทางนี้แต่ว่าก็เป็นป่าห้วยน้ำขาวเหมือนเดิมจ้า
แต่นี่ขึ้นเขามันมีทางเขาอีกพี่น้อง
แต่ว่าหันคืออยากวายแล้วเนาะเท่าเนาะเฮ็ดเนาะ
ปอโตความบานดิ
เตรียมป่านึงเฮ็ดละโง่ก็พอเฮ็ดละโง่เอาแป้งเลยเท้า เอาเก็บเท้า โอ้ยังบ่เบิดเด้อจ้ะพี่น้อง
งามๆจ้ะโอ้
เอางามๆจ้ะ เบิ่งพี่น้องคอยสิให้อยากเบิ่งให้เบิ่งอย่างนี้เบิ่งจ้ะห่างเน่าเบิดอันนี้
งามๆจ้ะ ป่านี้บ่ได้ขึ้นมา
เฮาบ่จักนะ นี่จ้ะ ป่านี่ก็สิเป็นเขาจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องเลยนะ หมู่แล้วจ้ะพี่น้อง เอาเท่าเก็บ
เก็บจ้าเก็บ อยู่บนยอดเขาเด้อจ้าพี่น้องวันนี้
ไม่ได้พากันขึ้นเขาเด้อจ้ะพี่น้อง
อยู่ที่เก่าที่เดิม สวนป่าคลองท่อม แต่เข้าที่ใหม่เนาะ
จ้า
บนนี้เป็นบนเขาเลยพี่น้อง
จ้ะไปตะกร้าเขาก็รู้แล้วอีกมีอีกดอกบ่ต้อม
มีจ้า
ไป เบิ่งก่อนจ้ะพี่น้องควรบ่ควรซันบ่ซันเบิ่งเอาเด้อจ้า
จะหงายท้องลุก
เอา งามๆจ้ะ โหดแล้วได้นี่
ลึกแล้ว
เลือดอกสวยเนาะเถ่าเนาะเดี๋ยวเด้อคอยลงก็เถ่าเบิ่ง
จ้าจ้า
เอาเถ่าเอาเก็บเก็บฟ้าวฟ้าวสิบ่ทันเพิ่น นี่จ้ะ งามๆเนาะเถ่าเนาะ
จ้า
นี่จ้ะ ควรบ่ควรสันบ่สันเบิ่งเอาเด้อจ้ะพี่น้องพุ่นนะ ป่าใหม่ใหม่ใหม่ แต่ว่าป่าอันนี่ละจะห้วยน้ำขาวนี่แหละแต่ทอแต่ไม้ใหม่เนาะเถ่าเนาะ เหลือดอกเดียวนี่แหละจ้ะพี่น้องที่เหลือบานหมดเลย บ่แม่นได้สีเหลืองเท่าสีหยังอันนี้
เพิ่นถึกแดด
บ่
เพิ่นเลยเป็นแบบนี้
อ้าว
สีเหลืองนั่นแหละ
ปุดปุดดอกนะไข่บ่แม่นดอกจ้ะพี่น้อง
งามๆจ้า
จ้าเอา ปานว่าแต่หมดแล้วบ่าวทอมค่ะ
ไม่เห็นเนาะ
แม่น
ไป
จ้า
ลงจากเขาแล้วเด้อพี่น้อง โบ
หอมแฮกๆเลย
หอมแห้ง
พากันขึ้นเขาก็ได้
มาเก็บเห็ดละโงกข้างล่างก่อน ดอกสวยด้วยจ้ะไข่งามๆเนาะ
จ้า นี่จ้าพี่น้องสรุปผลงานเลยเด้อจ้ะเนาะบ่าวต้อมเนาะ
จ้า
ป้าเมื่อยย่างหอมแฮกๆจักได้จักนาที
เดี๋ยวขึ้นหาใหม่
จักมีบ่มีแล้วก็บ่ฮู้ด้วยเนาะ
เฮาก็บ่รู้
แม่นจ้ะ
แต่เห็ดเฮาเป็นของเฮาก็มันก็เป็นของเฮาอยู่
แม่นบ่เฒ่า
จ้าแม่นจ้ะแม่นจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมอนิว Channel เลยนะครับผิดพลาดกันใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้องวันนี้บ่าวต้อมสาวลุงต้องขอตัวลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พิกัดเดิมพี่น้องยังอยู่สวนป่าคลองท่อมพี่น้อง
บ่ได้ไปใส่ได้อจ้ะพี่น้อง
จ้ะ
ถ้าเฮ็ดออกก็สิอยู่เนี่ยแหละเนาะบ่าวต้อมเนาะ
จ้าหาได้เรื่อยๆพี่น้อง
จ้า
หมานใครหมานมันจ้า
แต่กับบ้านเต็มป่าแล้ว ขอบคุณหลายๆจ้า FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศนะจ้าพี่น้องจ้า